รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนมาดูใจหมอฟันท่านคิดอะไรตี้ละปูนเนอ <laughs> จะบอกฮือ
ที่นี่คือเมือง
ลำพูน
บ่ลืมละปูนหรอกนะคิดถึงไรยาสวนป่าลำไย
ณวันนี้ในช่องปากของคนไทยทั่วทั้งประเทศเกิดความเท่าเทียมกันแล้วครับ
สบายสมายฟรีลำปูน
คลินิกทันตกรรมแห่งนี้เป็นของเอกชนที่ลงทุนเปิดเองแต่เข้าร่วมโครงการสิทธิบัตรทองกับสปสช.
เราเคยเป็นผู้ใช้บริการมาก่อน เห็นปัญหาความแออัดจะทำคลินิกที่เข้ามาบริการให้กับ พี่น้องประชาชนได้แบบคล่องตัวสบายขึ้น
ขณะที่คุณหมอฟันหรือทันตแพทย์อาจเป็นแค่ลูกจ้างหรือหุ้นส่วนก็แล้วแต่แต่ท่านคิดอะไรกับคนไข้
เราทำทุกอย่างด้วยจรรยาบรรณของทันตแพทย์เราดูปัญหาทั้งหมดของคนไข้ค่าใช้จ่ายคนไข้มีเท่านี้เท่าที่คนไข้ไหวด้วย
สรุปว่าทันตแพทย์ไม่ได้มองแค่เงินแต่มองลึกไปมากกว่าเงิน
ถูกต้องค่ะ
นะสปสช.ย้ำว่าหมอทุกสาขาหรือทันตแพทย์ทุกคนล้วนมีจริยธรรม
จรรยาบรรณของทันตแพทย์ไม่ใช่แค่การมองการรักษาฟันเป็นครั้งๆแต่มองไปทุกส่วนที่เกี่ยวกับคนไข้ทั้งครอบครัวเขาฟันทุกซี่ทั้งสุขภาพของเขาโดยรวมทั้งหมด
คลินิกนี้มีชื่อว่า
คลินิกทันตกรรมสบายสมาย
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าหมอรวยหมอได้ตังค์แต่หมอบางคนคิดไกลไปกว่านี้ขอรับที่นี่เหมือนหมอเท้าเปล่าวันนี้มันกลับมาแล้วสปสช.เข้ามาดูแลแม่นบอ
แม่
ขึ้นเหนือล่องใต้พันไปผ่านมาแวะเยือนบ้านข้าลำพูนบางปะไร ลำพูนและเป็นเมืองเล็กลำแข็งแข็งเป็กเขายืนได้ยังไง อุตสาหกรรมและกำลังเติบใหญ่เกษตรกรรมมากมีด้วยไงชีวิตสดใสอยู่ในลำพูน ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณทันตแพทย์ทุกคนส่วนใหญ่ล้วนรักอาชีพที่ทำอย่างรายนี้ตี้เมืองละปูนเนอ <laughs> จะบอกฮือไปต่อกันอีกตอนครับ ตอนที่นี่ผู้คนฮักกันจริงจ้าศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์การแพทย์ในชุมชนอำเภอสารภีเจียงใหม่เนอ <laughs> จะบอกฮือนี่คือจิตใจของหมู่เฮาพี่น้องชาวเจียงใหม่แม่นกอ
แม่นแล้ว
แม่นละเจ้า
ขอกราบ ขอบ และนี่อีกหนึ่ง
พวกเราจิตอาสาช่วยเหลือผู้พิการ
ศูนย์บริการคนพิการและศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ซ่อมกายอุปกรณ์ที่รพสต.บ้านพญาชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เป็นการเริ่มต้นจากพระครูบาน้อยกับชาวบ้าน
เขต1เชียงใหม่ภาคเหนือตอนบนชุมชนเข้มแข็งดีมากชุมชนช่วยดูแลสุขภาพของประชาชนสปสช.เป็นฝ่ายสนับสนุนเติมเต็ม
ปัจจุบันมีภาคเอกชนคือบริษัทเอเชียพรีซิชั่นเอทีจำกัดเข้าร่วมสนับสนุน
เราพัฒนาคนพิการจนเป็นแกนนำเป็นจิตอาสาช่างชุมชนคนพิการจิตอาสาของเราที่กำลังสร้างบ้านอยู่5หลัง
นอกจากนี้วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่คนพิการและชาวบ้านยังมาช่วยกันซ่อมสร้างอุปกรณ์ก่อเกิดรายได้
เปิดสาขาช่างกายอุปกรณ์เป็นกิจกรรมจิตอาสามาออกหน่วยเด็กฝึกหน้างานจริง
ภูมิใจมาร่วมกิจกรรม
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
พ่อหลวงบอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าจากจุดความเห็นใจเล็กๆกลายเป็นของดีเด่นของชุมชนไปแล้วขอรับหมู่เฮาต้องช่วยคน
ช่วยหรือยัง
ช่วยแล้วจะช่วยแถม
คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คนที่จะเอาความดี มาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญทุกคนไปชมแล้วช่วยกันขยายผลให้คนของบ้านท่านต่อไปศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ชุมชนสปสช.เขต 1 ที่อำเภอสารภีเจียงใหม่ก้า
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้
แต่สักกี่คนที่จะเอาความดี มาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคน